ก่อนที่จะรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง
ท่านผู้ชมครับ ในบรรดาสัตว์เลี้ยงทั้งหลายเนี่ย สุนัขเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์และใกล้ชิดกับชีวิตมนุษย์มากที่สุดใช่ไหมครับ และวันนี้รายการท้าพิสูจน์ก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับสุนัขมาเสนอกัน สุนัขที่ว่านี้มีชื่อว่าขาว คือมีคนเขียนจดหมายมาท้าเราว่าเจ้าขาวเนี่ยสามารถปอกมะพร้าวเองได้ แต่ผมก็ไม่ทราบว่ามันจะปอกมะพร้าวเพื่ออะไรและปอกได้จริงหรือไม่ครับจึงได้ส่งคุณใหม่เดินทางมายังชัยนาททันทีนะครับเพื่อไปพิสูจน์เรื่องนี้กันเลยครับ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าคุณถาปกรณ์จะส่งใหม่มาทำไมนะคะเพราะมาถึงนี่แล้วก็เข้าไปในบ้านไม่ได้เพราะว่าสุนัขทุกตัวในบ้านนี่ดุมากเลยนะคะแต่ถึงยังไงใหม่ก็มาถึงแล้วนะคะอยู่ที่หน้าบ้านของคุณสนิทป่ายธานีอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทเพราะจดหมายที่บอกเรามาว่าสุนัขสุดสวาทขาดใจของคุณสนิทนะคะที่ชื่อว่าเจ้าขาวแต่ตัวดำมากเลยนะคะมันมีความสามารถในการปอกมะพร้าวได้ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวที่หล่นอยู่ในบ้านของคุณสนิทเองหรือเป็นมะพร้าวของเพื่อนบ้านมันก็จะไปคาบมาแล้วก็เอามาปอกนะคะวันนี้เราก็มีมะพร้าวมาด้วยนะคะอุ๊ ลูกนี้แหละค่ะเพื่อที่จะพิสูจน์ความสามารถของเจ้าขาวว่าเอ้ยมันจะสามารถปอกได้จริงอย่างคำล่ำลือหรือเปล่านะคะเรื่องนี้ต้องพิสูจน์พร้อมแล้วใช่ไหมคะเอาเลยนะคะขาวตัว
ขาว
อ่า
แม่ พอคุณใหม่โยนมะพร้าวเข้าไปภายในบ้านเท่านั้นแหละครับเจ้าขาวก็ตรงดิ่งเข้าใส่ลูกมะพร้าวทันทีแล้วก็เริ่มกัดทัดแทะฉีกเปลือกออกทีละส่วนทีละส่วนอย่างคล่องแคล่วและก็ชำนาญมากทีเดียว ราวกับว่ามันเป็นพฤติกรรมที่คุ้นเคยมานานหรือไม่ก็ได้รับการฝึกฝนมาโดยเฉพาะสำหรับการปอกมะพร้าวแบบนี้ ไม่เชื่อลองดูลีลาการปอกของมันดูสิครับ
ขาวปอกปอกอีก ปอก อืม
ดูๆไปก็ไม่ค่อยน่าเชื่อนะครับว่าจะมีสุนัขที่ชอบปอกมะพร้าวและสามารถปอกได้คล่องแคล่วขนาดนี้ เจ้าของสุนัขที่ชื่อเจ้าขาวตัวนี้บอกกับทีมงานท้าพิสูจน์ว่า เมื่อก่อนเจ้าขาวจะปอกมะพร้าวได้รวดเร็วกว่านี้มากทีเดียว แต่ตอนนี้อายุของมันก็มากขึ้นตามลำดับนะครับประสิทธิภาพในการปอกมะพร้าวก็ลดลงอย่างที่เห็นๆเนี่ยแหละครับ ถ้าจะคุยกันถึงเรื่องอดีตของเจ้าขาวแล้ว คุณผู้ชมก็คงจะอยากทราบความเป็นมาของมันให้มากขึ้นใช่ไหมครับ ว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่เจ้าขาวถึงชอบปอกมะพร้าวเป็นนักเป็นหนา ถ้าอย่างนั้นเราจะพาคุณไปโดยที่คุณใหม่เนี่ยนะครับจะไปคุยกับเจ้าของสุนัขตัวนี้ที่ชื่อว่าคุณสนิทต่ายธานีนะครับ
เราคงต้องคุยกับคุณสนิทโดยมีรั้วมาขวางกั้นอย่างนี้เองนะคะเออต้องถามนะคะว่าได้เจ้าขาวมาจากที่ไหนคะ
ขอมาจากตลาดครับ
ขอมาจากตลาดนานหรือยังคะ
นานแล้วประมาณสี่ปีกว่าแล้วครับ
ประมาณสี่ปีกว่าแล้วนะคะคงไม่มีใครบอกนิสัยใจคอของเจ้าขาวได้ดีเท่าคุณสนิทนะคะ
ครับ
ว่ามันเป็นหมานิสัยยังไงคะ
ครับครับ ครับ ไอ เรียนหมาที่ เห็นอะไรตกที่ไหนชอบเก็บครับ ที่ที่ได้ยินเสียงนะฮะ
อ่า
ได้ยินเสียงหล่นแล้วจะจะเก็บมาเลย
อะไรตุบตับตุบตับขาววิ่งมาคาบหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับใครครับเป็นหมางกอ่ะ เห็นของไม่ได้
เหรอคะ
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้นิสัยของมันนี่ขี้อ้อนไหมคะ
ไม่ครับไม่งอแงครับ
เอาไม่งอแงนะคะเลี้ยงง่ายไหมคะ
ครับ เลี้ยงง่ายครับ
เลี้ยงง่ายนะคะคือเพราะว่าชอบคาบของชาวบ้านมาให้คุณสนิทบ่อยเลยทุกอย่างเลยข้าวของในบ้านนี่คาบมาหมดเลยหรือเปล่าคะกระมังกระป๋องนี่
ครับ ไม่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 หมดไม่หมดไม่หมดครับ
อ๋อไม่ใช่นะคะแล้วนิสัยอย่างอื่นเนี่ยนะคะไปคาบของบ้านอื่นเข้ามาบ้างหรือเปล่าคะ
ครับ ไม่มีครับไม่ไม่ไม่เอาครับอย่างนั้นครับ
ไม่เอานะคะนอกจากว่าได้ยินเสียงอะไรหล่นตุ๊บตับนี่ถึงจะเอาใช่ไหมคะ
อ่า ครับอย่างผลไม้เนี่ยเช่นมะม่วงหรืออะไรเงี้ยตกเลย
แต่คนอื่นมาโยนก็คาบใช่ไหมคะอันนี้ทดลองเลยนะคะ
ครับครับครับ ครับครับ
ทดลองเลยนะคะ
ขาว
มา เอาไปไหน นู่นเอาไปให้คุณแม่ อ๋อส่วน เนี่ย
ก็คงจะทราบกันแล้วนะครับว่าเจ้าขาวปอกมะพร้าวเป็นประจำนั้นเป็นเพราะนิสัยดั้งเดิมของมันเอง
อ๋อ ดีนะคะ
ไม่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษแต่อย่างใดนะครับนอกจากนี้มันยังรู้จักเก็บสิ่งของที่หล่นมากองเอาไว้บนโต๊ะให้เจ้าของบ้านอีกด้วย ก็นับว่าเป็นนิสัยที่เข้าท่าดีทีเดียวครับ ยกเว้นอยู่หน่อยเดียวเท่านั้นตอนที่ไปคาบของชาวบ้านเข้ามาเนี่ยแหละครับ <laughs> ที่คงจะไม่ชอบกันนักเท่าไหร่ละครับ ยังไงก็ดีเรื่องนี้ก็มีมุมมองที่น่าคิดอยู่อย่างหนึ่งก็คือความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของสุนัขตัวนี้
แล้วนะปอกขึ้น
สิ่งที่มันเคยปฏิบัติมาตั้งแต่สี่ปีก่อนจนถึงวันนี้ก็ยังคงปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ถึงแม้ว่าปัจจุบันเจ้าขาวจะแก่ตัวลงมาก
ปอกขึ้น
แต่มันก็ยังสามารถปอกมะพร้าวได้เหมือนเดิมและเราเชื่อว่าเจ้าขาวก็คงจะปอกมะพร้าวอยู่อย่างนี้แหละครับจนถึงวันหนึ่งที่มันปอกไม่ไหวแล้วจริงๆ
และนี่แหละค่ะคือผลงานของเจ้าขาวนะคะ ซึ่งมีฝีมือในการปอกมะพร้าวได้ใกล้เคียงกับคนมากเลยนะคะ วันนี้เจ้าขาวก็ได้พิสูจน์ฝีมือให้เราเห็นด้วยการปอกมะพร้าวหลายลูกเลยนะคะ จนมีอาการเหนื่อยหอบแล้วก็ที่ฟันของมันนี่มีเลือดออกเลยนะคะท่านผู้ชมที่เลี้ยงสุนัขไว้ที่บ้านนะคะ ลองดูนะคะ สังเกตพฤติกรรมแล้วก็สอนให้มันปอกมะพร้าวดูอาจจะช่วยแบ่งเบาภาระในการปอกมะพร้าวลงได้นะคะ แต่ ท่านผู้ชมที่มีสวนทุเรียนอย่าได้สอนมันเชียวนะคะ
เป็นไงครับคุณใหม่ เดินทางไปถึงจังหวัดชัยนาทแต่เข้าบ้านไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรครับเจ้าขาที่มันดุจริงๆ แต่ยังชะโงกหน้าคุยกันได้นำเรื่องราวมานำเสนอได้ ได้ภาพมาก็พอใจแล้วใช่ไหมครับ เลี้ยงอย่างเจ้าขาวไว้ดีครับ เวลาจะปอกมะพร้าวไม่ต้องเสียเวลา โยนมะพร้าวไปเลยเลยนะนั่งรออย่างเดียวสบายครับ
คุณถาปกรณ์พอจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสัญชาตญาณของลิงไหมคะ
ก็พอจะรู้อยู่บ้างจะเอาแง่ไหนอะ
ก็ในแง่ที่ว่าลิงเนี่ยนะคะ มันชอบที่จะเล่นน้ำชอบว่ายน้ำหรือเปล่าคะ
เท่าที่รู้นะลิงกับน้ำไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่หรอก
ไม่ก็ทราบมาแบบนั้นนะคะ แต่ว่าเรื่องราวที่เราจะเสนอท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของลิงที่ดำน้ำด้วยค่ะ
ลิงดำน้ำเหรอเอ๊ะส่งใครไปพิสูจน์เรื่องนี้ฮะ
ค่ะ ส่งคุณธีรวัตรค่ะ คุณธีรวัตรไปพร้อมกับทีมงานของเรานะคะ ไปพิสูจน์เรื่องนี้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
โอ้โหลิงดำน้ำน่าสนใจ
ค่ะ
จะช้าอยู่ทำไมครับท่านผู้ชม ไปกับคุณธีรวัตรได้เลยครับที่สุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะ
อ่าอ๋อครับ สวัสดีครับ <laughs> อ่า อ่ะยืนนี่ลูก ยืน อ่ายืนมันนี่ดีมาก ท่านผู้ชมครับ ลิงนี่เป็นสัตว์ที่ใกล้เคียงกับมนุษย์มากเลยนะฮะ ถึงขนาดเชื่อกันว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนเราวิวัฒนาการมาจากลิง ท่านผู้ชมคงจะเคยเห็นลิงที่ทำอะไรได้หลายต่อหลายอย่างนะฮะ อันดับแรกก็อาจจะเป็นการขึ้นต้นมะพร้าวนี่เห็นไหมขึ้นต้นมะพร้าวเสร็จปั๊บฝึกให้เล่นละคร อย่างเช่นละครลิงที่เราเคยเห็นนะตาม โรงลิเกตามวัดอะไรต่างๆนะฮะ และยังไม่พอฝึกให้ขึ้นยานอวกาศ เอาเข้าไปนู่นเลยปกครองเมืองเลย อ่าจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะอย่างในเรื่องรามเกียรติ์ไงฮะโอ้แหมมาอย่างนี้ก็บรรลัยโลก <laughs> อ่ะขอจับมือที ท่านผู้ชมครับ ท่านกับผมเนี่ยคงจะยังไม่เคยเห็นลิงดำน้ำแน่ๆเพราะหลายท่านนี่มีก็เคยรู้กันใช่ไหมฮะว่าลิงนี่เกลียดน้ำแล้วก็ไม่ชอบเอาด้วยซ้ำไป แต่วันนี้นะฮะเราจะต้องมาพิสูจน์กันให้รู้กันไปเลยว่า ลิงเนี่ยจะดำน้ำได้จริงหรือเปล่า แล้วก็จะมีลีลาการดำน้ำขนาดไหน รวดเร็วสวยงามหรือว่าโอ้ตายละ หรือจะว่าหึมซึบลึกกึยยังไง <laughs> ไปพิสูจน์กันเลยฮะ เอออ่ะอ่ะยืนบนมือเดียวนะมันมือเดียวนะเออไม่เอาละอยู่บนไหล่
ครับ วันนี้ท้าพิสูจน์กำลังอยู่ที่โรงเรียนสอนฝึกลิงในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อมาพิสูจน์เจ้าจ๋อเหล่านี้ว่าจะสามารถดำน้ำหรือเล่นน้ำได้จริงหรือเปล่า โดยมีเจ้าของพวกมันก็คือคุณสมพรแซ่โคผู้ฝึกสอนและเลี้ยงดูเจ้าจ๋อเหล่านี้เปรียบเสมือนลูกๆหลานๆเลยแหละครับ เอาละครับ ก่อนจะไปพิสูจน์กันเราลองไปคุยกับคุณสมพรกันก่อนครับ
มานี่ลูกมานี่ดูสิครับเนี่ย
นี่ไง
สัตว์เลี้ยงลูกมานี่ลูก
นี่ครับ
ขึ้นมานี่ลูก
น้องหนุ่ย
ขึ้นมา
นี่น้องหนุ่ยอ๋อ
อ่าหนังลูกหนังนะเออหนังลูกเออหนังให้ดีลูก
อ๋อ นั่งนะครับนั่งนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออนุยเออ
เนี่ย คุณคุณโอ้โหท่าคุณหนุ่ยเขาเนี่ยนะฮะ
นี่ นี่นี่สัตว์เลี้ยง
ตัวนี้ใช่ไหมฮะที่จะดำน้ำให้เราดู
อ่าไม่ใช่ครับเป็นน้อง
อ๋อไม่ใช่นะฮะเป็นน้องของคุณหนุ่ยนะครับ
เป็นรุ่นน้อง อ่า
นะ
การดำผุดดำว่ายของสัตว์อ่ะ
อ๋อ เออคึกคึกฮะ
อืม
ไม่มีอะไรฮะไม่มีอะไรคุณหนุ่ย
อ่า
นะฮะอ๋อไม่ใช่ตัวนี้นะครับเป็นเป็นอีกเป็นกี่ตัวฮะตัวเล็กกว่านี้
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวเล็กวันนี้อีกสองตัว
รุ่นน้องเขาเหรอฮะ
รุ่นน้องเขาเป็นลูกศิษย์ของหนุ่ย
อ๋อ
<laughs> ลูกศิษย์ของหนุ่ย
แล้ววิธีการฝึกนี่ตอนที่จะให้ลงน้ำนี่ทำยังไงฮะ
เออ ตอนให้ลงน้ำก็
พี่สมพร
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับเราใช้ธรรมชาติบังคับ
ครับ ฮะ
อ่าหลักกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ
ครับ
กฎเกณฑ์ของธรรมชาติอันนี้ก็คือว่า สมมุติว่าแดดร้อนจัด
ครับ
แดดร้อนจัดใครๆก็อยากลงน้ำอยู่แล้วไม่ว่าแต่ลิง
เพราะร้อนอืม
เราก็อยากลง
ครับ
เนี่ยเราอาศัยธรรมชาติสักครึ่งหนึ่งแล้วก็อาศัย ชวนเข้าไปจูงเข้าไป
ครับ
เขาก็ต้องลงน้ำ
อ๋อก็เลยทำให้แบบว่าเห็นน้ำนี่สบายมากสามารถดำผุดดำว่ายได้
อ่า ครับครับ พอบ่อยๆก็เขาก็ติดนิสัย
นะ ครับ
อ่า
ผมเท่าที่สังเกตดูเนื้อตัวของเขานี่นะครับมีขน
อืม
เรียบเป็นรอน
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าเราดูแล
ดูแลรักษา
แปรงขนหวีตลอด
อ่า ครับ
นะฮะ
อืม
แล้ว เวลาการฝึกนี่นะฮะสมมุติฝึกให้เขาดำน้ำนี่นะฮะ
ครับ
ก็ต้องอยู่ที่ความร้อน
ครับอยู่ที่ความร้อน
อย่างเดียวอยู่อยู่อยู่ที่ว่าเขาจะรู้สึกยังไงเท่านั้นเองใช่ไหมฮะ
เขาจะรู้สึกยังไง
ถ้าเขาไม่อยากทำไม่อยากอะไรเราก็หมดสิทธิ์
เราก็หมดสิทธิ์
ใช่ไหมฮะ
เพราะเราถือว่าเป็นวิชาที่ไม่ใช่บังคับ
ฮะ
อ่าเป็นวิชาที่สนุกสนุกเขาทำได้ก็ทำไปถ้าทำไม่ได้กันแล้วไป
ฮะครับอย่างนั้นเราจะต้องไปพิสูจน์กันว่าคุณหนุ่ยเออไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่น้องคุณหนุ่ยหรือว่าซีคุณหนุ่ยลูกศิษย์คุณหนุ่ยเนี่ยจะดำน้ำหรือว่ายน้ำเก่งขนาดไหนใช่ไหมครับคุณหนุ่ย <laughs> ฮะ อืม
แล้วคุณสมพรก็ชวนพวกเราไปที่บึงน้ำหลังบ้าน ซึ่งใช้เป็นที่ฝึกสอนเจ้าจ๋อเหล่านี้ให้รู้จักรักษาความสะอาดกันบ้าง เพราะเดี๋ยวนี้พวกมันไม่ใช่ลิงที่อาศัยอยู่ตามป่าเหมือนเมื่อก่อน แต่ถูกนำมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์แล้ว เพราะฉะนั้นพวกมันจึงควรได้รับการดูแลเช่นเดียวกับสัตว์เลี้ยงประเภทอื่นๆเหมือนกัน
โอ้เห็นเห็นในหนังอยู่แบบอยู่บนโต๊ะ
จากการได้พูดคุยกับคุณสมพรทำให้เราได้ทราบถึงความคิดของคุณสมพรนั้นว่าสัญชาตญาณของสัตว์ป่าโดยทั่วไปจะไม่ค่อยชอบน้ำและไม่ลงไปในน้ำโดยไม่จำเป็น แต่ถ้าหากสัตว์ป่าเหล่านั้นถูกนำมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงและได้รับการฝึกสอน พฤติกรรมตามธรรมชาติก็จะเปลี่ยนไปเช่นเดียวกับเจ้าจ๋อเหล่านี้แหละครับที่ถูกฝึกจนกลายเป็นลิงที่ชอบเล่นน้ำดำผุดดำโผล่ดำว่ายน้ำกันอย่างสนุกสนานซึ่งเรากำลังจะได้พิสูจน์กันเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวกัดเดี๋ยวกินสมองแล้วกัดขาล่ะ ไม่กัดขา เดี๋ยวนะเดี๋ยวกินสมองนะ
คุณสมพรเล่าให้ฟังว่าแรกๆเจ้าจ๋อเหล่านี้ก็กล้ากล้ากลัวกลัวกับการลงเล่นน้ำนะครับ แต่พอเริ่มคุ้นก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับอากาศในแต่ละช่วงของวันด้วยนะครับถ้าเป็นตอนเช้าๆอากาศค่อนข้างจะหนาวเย็น ลิงเหล่านี้ก็ไม่ค่อยจะยอมอาบน้ำซึ่งพฤติกรรมก็เหมือนกับคนเราจริงไหมครับ จากเรื่องราวที่หลายคนอาจเคยได้รับฟังกันมาว่าลิงเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบน้ำเอามากๆเลยก็คงจะได้รับคำตอบที่กระจ่างชัดยิ่งขึ้นว่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ฝึกสอนกันได้อย่างที่เคยเห็นลิงที่ถูกฝึกให้ทำอะไรต่อมีอะไรหลายอย่าง แต่ในแง่มุมของการฝึกสอนนี้คุณสมพรบอกว่าในส่วนตัวของเขาเองเริ่มต้นเลี้ยงและฝึกลิงมาประมาณสิบปีแล้ว โดยลักษณะการฝึกนี้คุณสมพรจะประพฤติปฏิบัติกับลิงทุกตัวเหมือนลูกนะครับ ให้ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดแล้วค่อยๆสอนให้ทำตามทีละอย่าง ถ้าหากตัวไหนดื้อไม่ทำตามก็จะมีการลงโทษกันบ้างเล็กน้อยเพื่อให้หลาบจำซึ่งก็เหมือนกับการดูแลเด็กๆเล็กๆนั่นแหละครับต้องรู้จักใช้ทั้งไม้อ่อนและก็ไม้แข็ง
หัวเกาะคู่เลย
และด้วยความรักความอบอุ่นที่คุณสมพรมีให้กับเจ้าลิงเหล่านี้นี่เอง ทำให้ทีมงานได้พบเห็นภาพน่ารักน่ารักของคุณสมพรกับเจ้าจ๋อของเขา ซึ่งดูๆไปก็เหมือนกับพ่อกับลูกไม่มีผิดแหละครับ ลิงแต่ละตัวจะปฏิบัติตามคำสั่งสอนของคุณสมพรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเดินนั่งลุกยืน และก็ท้ายสุดแม้กระทั่งการกระโดดลงเล่นน้ำดำผุดดำโผล่ว่ายน้ำอย่างที่เห็นเห็นนี่แหละครับ
ผมก็เพียงได้แต่โอ้โหโอ้โหเท่านั้นนะเพราะว่าเก่งจริงๆโอ้โห โอ้โห
เจ้าจ๋อพวกนั้นนี่น่ารักจริงๆเลยนะคะท่านผู้ชม
พอเราชมเรื่องราวเหล่านี้แล้วนะเราทำให้รู้สึกว่าลิงเนี่ยนะครับความจริงที่อยู่ในป่าที่เขาไม่ชอบน้ำเพราะว่าไม่มีใครฝึกให้อาบน้ำไม่รู้จักรักษาความสะอาดแต่เมื่อเรามาฝึกให้รู้จักรักษาความสะอาดรู้จักอาบน้ำแล้วเขาชอบดำผุดดำว่ายได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะนั่นน่ะสิคะท่านผู้ชมไม่คิดนะคะว่าอีกหน่อยเนี่ยคงจะมีการฝึกลิงให้กระโดดน้ำในท่าที่สวยงามลงมาจากสปริงบอร์ดลงไปในสระนะคะเมื่อถึงตอนนั้นจริงๆคงจะสนุกนะคะเพราะว่าเราจะจัดการประกวดชิงแชมป์ลิงกระโดดน้ำท่าสวยงามจับลิงมาใส่ชุดว่ายน้ำนะคะแล้วก็กระโดดโอ้ดีไหมคะ
โอ้โหเยี่ยมจริงๆมากเกินไป
อุ้ย